มาถึงช่วงที่สองนะฮะเราก็ต้องมาอยู่ตรงหน้าครัวหน้าเตาก๋วยเตี๋ยวสิบบาทเนี่ยนะฮะมันมันมีอะไรที่เขาเรียกว่าความพิเศษเพราะว่าไม่มีใครกล้าขายนะฮะแล้วก็อยู่กับแม่ครัวเขาด้วยนะฮะคนลวกคนชงคนปรุงนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อแอนค่ะ
นี่นะฮะ ลวกทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
แล้วกะยังไงให้แบบว่าชามหนึ่งสิบบาทเนี่ยมันพอดีพอดีเป๊ะๆ
แล้วก็เอาเส้นมาแล้วก็กะให้มันพอดีอะค่ะ
คือคืออันนี้คือเป็นการกะปริมาณด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ว่าสิบบาทฉันต้องทำเท่านี้
ใช่ค่ะ
ถ้าทำมากไปก็ขาดทุน
ใช่ค่ะ
เออนะ <laughs> พูดพูดได้เป๊ะ อันนี้เป็นสูตรเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวของที่ไหนฮะเนี่ย
สูตรของร้านค้ำคูณนะคะ
เหรอครับเป็นเป็นน้ำตกปะ
เป็นน้ำตกค่ะ
อ๋อคือจริงๆน้ำตกคืออ่าเราไม่ได้ใส่เลือดข้างนอกเหรอหรือว่าเลือดอยู่อยู่ในในนี้แล้วหรือยังไงอ่ะ
ก็อยู่ข้างในแล้วค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ปรุงเรียบร้อยแล้วเออไม่ต้องมามีบอกว่าผสมเรื่องผสมเลือดอะไรไม่ต้องละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าววางลงเรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องตรงนี้ก่อนค่ะ
อ่า เครื่องเราก็ไม่มีเวลาเพราะว่าที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ใช่ค่ะ เป็นหมูค่ะ
อืม กี่ชิ้นเนี่ยสิบบาทเนี่ย
ประมาณสี่ห้าชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเนื้อมันติดกันเราก็เอาลงเลยอะค่ะ
อ๋อถือว่าเยอะนะแล้วก็ใส่คันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย
ใช่ค่ะ ขึ้นฉ่ายแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ
อ๋อฮะ
พริกไทย
เออน่ากินอ่ะ ดูมันถ้วยเล็กๆอ่ะแล้วมันมันมันทำให้แบบว่าได้ feel แบบรู้สึกนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใครเคยไปกินบ้างสิบบาท โอ้โหเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะ
นี่คือชามสิบบาทที่ว่าเราเราขายให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
นี่ดูใกล้ๆแอบเดี๋ยวดมก่อน เป็นนิสัยของต้นนะฮะเวลาไปรายการไหนร้านไหนต้องดมหอมอ่ะ อืมอันนี้คือเราจะมีเส้นไหนให้ลูกค้าทานบ้าง
มีใหญ่แล้วก็หมี่ขาวแล้วก็เส้นเล็กค่ะ
คือมีเลือกสามเส้นที่ร้านนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาจะมาทานคืออย่าสั่งเกินนี้ไอ้หมี่เหลืองมาม่าเส้นอะไรพวกนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืมนะต้องจำกัดต้นทุนไงยี่สิบบาทนะฮะแต่จริงที่นี่มีเมนูอีกเยอะนะฮะแต่ตอนนี้แม่ครัวเราอ่ะเขามีหน้าที่อยู่ประจำตรงนี้ใช่ไหมแต่เมนูอื่นคนอื่นทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณแอนมากนะ เดี๋ยวไปลุยดูต่อว่าจะมีเมนูอะไรที่มันอร่อยอร่อยบ้างที่นี่ครับ